สวัสดีครับกลับมาติดตามการวิเคราะห์ฟุตบอลไทยกับโก๋บอลไทยนะครับในช่วงกระแสไทยลีกนะครับในช่องกระแสต่างประเทศวันนี้ไม่มีฟุตบอลลีกลงทำการแข่งขันแต่มีฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปียนส์ลีกนะครับซึ่งก็เป็นบอลถ้วยของเอเชียนะครับมีทีมจากไทยลงทำการแข่งขันสองคู่นะครับแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งสองคู่และก็ไปเยือนที่ประเทศจีนทั้งสองคู่เช่นเดียวกันคู่แรกครับ บีจีปทุมครับไปเยือนเซี่ยงไฮ้ พอร์ต เอฟ ซี หรือว่าเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี นะครับทีมดังของประเทศจีนนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าความพร้อมของเจ้าถิ่นเนี่ยมาปึกเลยครับเป็นจ่าฝูงของลีกจีนอยู่ในเวลานี้และก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์อีกหนึ่งสมัยนะครับสำหรับทีมดังทีมนี้ฮาเวียร์เปเรล่าครับกุนซือชาวสเปนของทีมครับไม่มีการไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นแต่อย่างใดนะครับมีดาวดังอย่างออสการ์นักเตะบราซิลนะครับมีอูเร่ยนะครับกองหน้าชาวจีนที่เคยค้าแข้งในลีกสเปนอย่างเอสปันยอนนะครับก็จะลงล่าตะข่ายในเกมนี้นอกจากนี้ก็ยังมีไทอัสบราวนิงนะครับอดีตนักเตะเยาวชนของเอฟเวอร์ตันนะครับที่เลือกเล่นให้กับทีมชาติจีนรวมถึงนักกีฬาทีมชาติจีนอีกหลายรายครับที่ลงทำการแข่งขันในเกมนี้ก็น่าจะลงสนามครับส่วนผลงานของ บี จี มาเยือนครับโอ้โหพวกเขาเปิดลีกมามีแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนักนะครับในการที่มาเล่นมาเยือนในครั้งนี้สภาพทีมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเคริชนะครับยังเจ็บอยู่นะครับแล้วอีกหนึ่งรายที่ต้องเช็คฟิตนั่นคือดาริโร อาเวสนะครับต้องดูว่าจะทันหรือเปล่านะครับในการฟิตลงเล่นในนัดนี้ส่วนตัวอื่นพร้อมนะครับเมสซี่เจนะครับชนาธิปสงกระสินสารัตอยู่เย็นนะครับธีรศิลป์แดงดารวมไปถึงเฟรดดี้อวาเรสก็พร้อมที่จะลงในเกมนี้นะครับ ความน่าจะเป็นของเกมต้องบอกเลยว่าทีมจากจีนแข็งแกร่งมากๆนะครับพวกเขาเล่นในบ้านยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ชนะทีมจากไทยมาสี่ครั้งรวดนะครับในการเจอกันในบ้านของพวกเขาในรายการนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเหนือกว่าเยอะครับลุ้นเม็ดที่สองเม็ดที่สามได้เลยนะครับสำหรับ เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี จะชนะขาดนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเจ้อเจียง เอฟ ซี จากจีนนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือครับเจ้อเจียงทีมอันดับห้าของลีกจีนเรายังไม่ค่อยมีข้อมูลของพวกเขาเท่าไหร่นะครับสำหรับ ผลงานต่างๆนะครับแต่พวกเขามีจางเจจางเจียฉีนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติจีนเป็นตัวชูโรงนะครับส่วนตัวต่างชาติเนี่ยก็จะมีฟังโก้อดิยาเชวิชนะครับอดีตนักเตะทีมชาติโครเอเชียแล้วก็นักเตะบราซิลตัวเก่งอย่างลีโอนาร์โดครับจะล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งการท่าเรือก็เดินทางไปถึงประเทศจีนต้องบอกว่า พร้อมนะครับพวกเขาไปเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับของรายการนี้ในรอบเพย์ออฟนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านักเตะที่ไปก็จะมีหลักๆอย่างธนบุญเกษารัตน์นะครับวรชิตบดินทร์ผาลาเฮมิตันโซอาเรสนะครับบาลอสทาเรรี่พวกนี้พร้อมที่จะลงสนามทั้งหมดนะครับไปสี่ครั้งยังไม่ถึงเป้าเข้าไปในรอบแบ่งกลุ่มเพราะฉะนั้นนัดนี้การท่าเรือเน้นสุดๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะไปต่อกรได้ดีนะครับแล้วก็ลุ้นได้ถึงเสมอในเวลาเก้าสิบนาทีก็เป็นไปได้นะครับเชียร์ นักเตะจากไทยดีกว่านะครับชอบที่การท่าเรือนะครับก็สรุปแล้ววันนี้ก็เชียร์ไปที่เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี นะครับแล้วก็การท่าเรือ เอฟ ซี ของไทยน่าจะไปยันอยู่นะครับ ก็กลับมาติดตามบทวิเคราะห์แบบนี้นะครับฟุตบอลไทยในช่วงกระแสไทยลีกนะครับในช่องของกระแสต่างประเทศของเราได้ทุกวันครับ